เฮ้ยป้ายหลุดป้ายหลุด
หมื่น 60,000 นะ เอาให้เทพีลง
มา อ่ะเดี๋ยวเอามา อ่ะ
มา
พี่นัทครับ
60,000 60,000 60,000
พี่นัทอาชีพเท่าไหร่ครับเนี่ย
60,000ครับนี่ครับจากบนล็อกครับ
นี่สดๆเลยนะเนี่ย60,000 บาทมีใครบ้าง
สจ 10,000
สจ
บนล็อกอีก50,000ก็พวกหนึ่ง
50,000ครับผม
ชัยวัฒน์พวกเนี้ยก็ฉว่างพวกเนี้ยรวมๆ50,000ครับประมาณ
อ๋อ 60,000 บาท
60,000 บาท
โอ้โห น้องวันนี้ถือว่าเป็นไฟแจ้งเกิดของน้องไหมหรือไงฮะ
ครับ แจ้งเกิดครับเมื่อวานนี้เจ้านี่แพ้เกือบได้อาชีพเหมือนกัน
โอ
ไม่ได้เนาะแต่วันนี้พี่องศาให้กลับเครื่องแล้ว
้ ไฟนี้แจ้งเกิดไฟสำคัญด้วยสิ
ครับ
มวยรอบ CPF ด้วย
เก็บ2 แต้ม เก็บ2 แต้ม
กี่แต้มนะฮะ
2แต้ม
2 แต้มเหรอ
2แต้ม
อ๋อ
ได้ไม่ต่อยกับตัวนี้คู่นี้
โอ้โห นะฮะ
คู่นี้ คู่นี้คู่นี้
ครับผมอ่ะเดี๋ยว คุยกับ เจริญยศ
คุยหน่อย
ว่าเคยได้อาชีพมากขนาดนี้ไหมเนี่ย
เคยไม่เคยครับ
ไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหม โอ้โหแล้วไปกินดีหมีมาจากไหนครับเนี่ยวันนี้
ก็อาจารย์บุญเทนหนักครับ
ทำไมฮึด เหรอ
ครับ
วิ่งขึ้นเขาลงเขาใช่ไหม
ครับ
วันหนึ่งกี่กิโลครับ
ก็วันหนึ่ง10 กิโลครับ
10 กิโล
ครับ
โอ้โหอยู่ดอยไหนนะเนี่ย
อยู่ดอยสุเทพครับ
ดอยสุเทพ
ครับ
อ๋อวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปไหว้พระด้วยแล้วก็โอ้
ครับผม ก็บันไดไม่ได้ขึ้นบันไดครับ วิ่งขึ้นเขาครับ
วิ่งขึ้นเขาไง
วิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นเขา
โอ้วิ่งขึ้นเขาเนี่ยหนักกว่าขึ้นบันไดนะ
ครับ
โอ้โหเจริญยศไฟนี้ เรา มั่นใจอะไรยังไง
ก็สภาพร่างกายครับซ้อมมานานครับ
สภาพร่างกายเลยช่วงแรกๆเป็นไงบ้าง
ช่วงแรกๆก็เขาเป็นฝีมือรู้อยู่ครับแล้วน้องเขาใหญ่ด้วยครับ
หนักใจมั้ง ตอนแรกๆจับทางถูกหรือเปล่าหรือยัง
ก็ยังครับ
สามยกสามยกดูเสียเปรียบเขาชัดเจนเลยใช่ไหม
ครับผม
เราไปจับทางเขาถูกยกไหนเนี่ย
ยกสี่
ก็เดินบี้เขาครับ
ดูอาการ
ยกไหน ตอนนั้นมั่นใจว่าน็อกได้ไหม
ก็ต้องเดินต้องบดแล้วครับครับ
เหรอจังหวะน็อกอีกมันยังไง
ก็ต่อยท้องฮุกท้องครับ
โอ้เพชรต่อยท้องฮุกท้องตอนนั้น จังหวะที่เขาล้มลงไปเรามั่นใจไหมว่าเขาจะไม่ลุกขึ้นมา
ครับมั่นใจครับ เพราะว่าเข้าเต็มๆเลยครับ
ทำ ไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
ก็เข้าเต็ม
เข้าเต็มเต็มเต็มท้องเลยนะ
ครับ ครับ
ปุ๊
จะ
โอ้โห
ไปหลายรอบแล้วเนี่ย จะไปหลายรอบแล้ว
วัน
ครับ
เขาหยุดนานเขาหยุดนาน
นี้คิดไหมว่าจะน็อกได้เอาถามตรงๆ
ไม่คิด ครับ
คิดว่าจะชนะคะแนนใช่ไหม
ครับ ก็คิดว่าจะใช้ความแข็งแกร่งบดเขาครับ
ดีใจคงไม่ต้องถามนะเพราะว่าชนะแล้วนะ
ครับ
มั่นใจอนาคตนี่มั่นใจมวยรอบนี้ยังไงครับ
ก็ พัฒนาไปเรื่อยๆครับให้มันเก่งกว่าแกร่งกว่านี้ครับเพราะว่าแต่ละตัวนี่ก็แกร่งๆทั้งนั้นเลยครับ
แก่งกว่านี้ รู้เลยใช่ไหม ไฟต่อไปเจอใครบ้างครับพี่นัท
นี่ครับผู้ชนะระหว่างเพชรธรรมราชกับเจ้
ใครฮะ
โนบิตะ
าโนบิตะ
โอ้สายมฤตยูเลยเนี่ย
ครับ
ฮะ
ไม่เคยแพ้โนบิตะมา
อ๋อเคยแพ้มา
เพชรธรรมราชก็ต่อยนะ
เสมอครับเสมอ
เสมอเพชรธรรมราช
คือสองคนนี้เนี่ยใครชนะเจอกันหรือว่าใครแพ้ครับ
ชนะเจอกับชนะ
ชนะเจอชนะอยากเจอใครอยากเจอใคร
ก็สองคนนี้ก็เจอมาแล้วครับ ใครก็ได้ครับ
เหลือใครก็ได้
แก้มือ
เรา
เจอใครได้หมด
ใครก็ได้ใช่ไหมอ๋อใครก็ได้ เอา
คาใจทั้งสอง
ฝากเพชรมีอะไรถามต่อไหม ฝากพี่น้องชาวอยู่ดอยไหนนะ
อยู่ดอยสุเทพครับ
ดอยสุเทพฝากพี่น้องชาวดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่หน่อยเอาบอกกันเลยครับ
ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวดอยสุเทพครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับผมครับ
ครับอาจารย์บุญไม่มาเลยวันนี้
อาจารย์บุญมาครับ
โอ้โหไปไหนครับไปเรียน
ตอนนี้มีลูกศิษย์เยอะ
โอ้ลูกศิษย์ในค่ายเนาะ
ครับ ศิษย์เยอะก็มาน้องๆก็มาอย่างนี้ประจำ
โอ้โหตอน
ทีละไม่ต้องมีมาข้ามาสองคนมาคนเดียวมั่ง มาถึงกรุงเทพไม่ต้องห่วงพี่เลี้ยง
ไม่ต้องห่วง
พวกกองเชียร์เพียบ
ครับผม
ไม่ต้องมีหน้าเสือมาเอาเสือกับหมอนมาเสือมาเพียบ
ตอนนี้บุญล้านนาไปทั่วโลกกันนะ
ครับ
ตอนนี้ดังทั่วโลกกันนะมีฝรั่งชาวต่างชาติ มาเรียนมา เป็นเราเป็นครูฝึกมวยให้กับชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมอ๋อนี่ฮะเป็นทั้งนักมวยเป็นทั้งครูมวยด้วย อ้าวยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับผมครับ